แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 27 มิถุนายน 2567 กระทรวงการคลังชงครม.เคาะหวยเกษียณ ในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ ให้แรงงานนอกระบบซื้อหวยได้ ลุ้น 1 ล้านบาททุกวันศุกร์นะคะ ถูกรางวัลโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ทันที ระบุเฟสถัดไปข้าราชการและประกันสังคม เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินโครงการสลากเกษียณหรือหวยเกษียณนั่นเองนะคะ ว่ากระทรวงการคลังจะเร่งเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติกรอบดำเนินการ เพื่อให้กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.ดำเนินการแก้ไขพรบเพิ่มเติมในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่จะขยายหวยเกษียณไปยังกลุ่มข้าราชการและกลุ่มแรงงานในระบบประกันสังคมในเฟสที่ 2 ตอนนี้หวยเกษียณได้ผ่านขั้นตอนการพิจารณาของบอร์ดกอช.แล้ว และตอนนี้ได้ส่งเรื่องมาที่กระทรวงการคลังแล้วซึ่งอยู่ระหว่างขั้นตอนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.เตรียมเสนอครม.จะเร่งให้ทันภายใน 2 กรกฎาคมนี้ และหากไม่ทันก็จะเสนอสัปดาห์ถัดไปนะคะสำหรับหวยเกษียณนั้นเป็นนโยบายที่ต้องการจูงใจให้แรงงานนอกระบบเข้ามาออมเงินเพื่อรองรับวัยเกษียณมากยิ่งขึ้น โดยได้สร้างแรงจูงใจในการออมจากนิสัยของคนไทยที่ชอบลุ้นโชค แต่จะมีเงินออมด้วย ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวยังใช้งบประมาณไม่สูงเฉลี่ยปีละ 700-800 ล้านบาท หากเทียบกับการใช้งบประมาณจ่ายเบี้ยคนชราสูงถึงปีละเกือบ 100,000 ล้านบาท ส่วนรูปแบบการดำเนินการนะคะ แรงงานจะต้องเป็นสมาชิกกอช.ซื้อหวยเกษียณผ่านแอปพลิเคชันของกอช.เป็นลักษณะหวยขูดดิจิทัล จะมีวงกลม 10 ตัว เพื่อให้ผู้ซื้อเลือกขูดรางวัลผ่านระบบออนไลน์ได้ ซึ่งจะได้ลุ้นรางวัลทุกวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกา หากถูกรางวัลที่ 1 จะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาท โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ท่านผูกไว้ทันที ทั้งนี้หวยเกษียณมีอยู่ 2 รางวัลได้แก่รางวัลที่ 1 วงเงิน 1 ล้านบาทจำนวน 5 รางวัล รางวัลที่ 2 วงเงิน 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัล ขณะเดียวกันหากแต่ละงวดไม่มีผู้ถูกรางวัลนะคะ ก็จะมีการทบรางวัลนั้นไปในงวดถัดไป แรงงานนอกระบบที่จะเข้ามาใช้บริการหวยเกษียณจะได้รับความคุ้มครองทั้ง 3 เด้ง ได้แก่การได้ลุ้นรางวัล เงินที่ซื้อหวยเกษียณไปไม่หายนะคะ และยังได้เงินผลตอบแทนจากกอช.ที่นำไปลงทุนให้กับสมาชิกด้วย นี่คือการอัปเดตล่าสุดสำหรับหวยเกษียณลุ้นชงเข้าครม. 2 กรกฎาคมนี้นะคะ อัปเดต 27 มิถุนายน 2567